เพื่อนบ้านได้เอารถทัวร์มาจอดที่หน้าบ้านส่งเสียงดังทั้งกลางวันกลางคืนสามีก็เลยคิดว่าไปแจ้งความได้ยินเสียงเขาตะโกนด่าดิฉันว่าด่าแล้วก็บอกว่าไหนๆเสียค่าปรับสี่ร้อยจะลุมกระทืบอะค่ะก็ เอ่อมาต่อยสามีได้ยินเสียงเดี๋ยวขอกระทืบแล้วก็กระทืบที่ข้างกลางหลังสองที
สิทธิได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมาย และการจัดหาทนายความว่าต่างแก้คดี
คือในกรณีที่คนพิการนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเข้าไม่ถึงความเป็นธรรมเนื่องจากว่าขาดแคลนค่าใช้จ่ายต่างๆถูกเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมทั้งจากบุคคลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกรณีแบบนี้ก็สามารถขอความช่วยเหลือทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือโดยการให้คำปรึกษาแนะนำไม่ว่าเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครองคดีแรงงานทั้งกรณีเป็นโจทก์หรือในกรณีเป็นจำเลย ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้
ฉันก็ขอแจ้งดำเนินคดีได้ทำร้ายร่างกายแต่ตำรวจก็ไม่แจ้งข้อหาอันนี้ช่วยกับช่วยเหลือแจ้ง แจ้งข้อหาว่าต่างฝ่ายต่างทำร้ายแล้วก่อทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ให้การปฏิเสธคุณก็ไปต่อสู้ในชั้นศาลแล้วกัน
ครับทีนี้ถ้าคนพิการเดือดร้อนไม่มีทนายความหรือมีปัญหาทางกฎหมายก็ให้ไปยื่นคำร้องขอโดยตรงได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเราจะจัดมีนิติกรประจำอยู่ทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นพนักงานอัยการหรือทนายความเขาพร้อมจะช่วยเหลือนะครับณขณะนี้
ทางกรมพัฒนาสังคมมีหน่วยงานช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยแต่งตั้งทนายให้กับผู้ผู้พิการอะไรอย่างเงี้ย
พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบ วงเล็บ ห้า กำหนดให้คนพิการได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมายในเรื่องต่างๆ การจัดหาทนายความและการให้ความช่วยเหลืออื่นๆในทางคดีต่างๆได้แก่ คดีแพ่ง คดีอาญา คดีปกครอง คดีแรงงาน และคดีทรัพย์สินทางปัญญา
ภูมิใจอะค่ะที่ว่ากรมพัฒนาสังคมยังให้ให้หน่วยงานในในด้านกฎหมายมาช่วยเหลือผู้ผู้ถูกคุกคามข่มขู่ทำร้ายโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ